สวัสดีค่ะ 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 โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน Miruku นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 3 สาขาแล้วครับ ตอนนี้ นะครับ ก็มีสาขาที่ผมอยู่นี่ครับ คือสาขาจามจุรีสแควร์นะครับ แล้วก็มีสาขาจตุจักรนะครับ แล้วก็สาขาฮาบิโตะมอลล์นะครับ อ่อนนุชนะครับ ผมก็คือทางออกไป ลาดกระบังนะครับ ผมใครจะไปทางลาดกระบังนี่ก็คือจะผ่านนี้ก่อนถูกไหม แต่คุณต้องเดินเข้าไปข้างในโครงการอีกทีคือมันต้องข้ามสะพานต้องข้ามคลองไปอะนะครับฮาบิโตะมอลล์นะ ผมบอกให้ผมบอกใบ้ให้เผื่อบางคนไม่รู้ไงเพราะว่า บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา แต่บางคนที่ไม่รู้คุณต้องเดินข้ามคลองไปนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ามาถึงแบบเจอด้านหน้าเอ๊ะได้เลยไม่ใช่บางทีตอนแรกผมจะไปผมยังงงอยู่เลยว่าห้างนี้มันไปยังไง <laughs> ฮาบิโตะมอลล์นะ ใช่แล้วผมก็เลือกมา1เมนูนะครับ ผมเป็น Miruku ฮอกไกโดนะครับ ก็คือจะมีเฉพาะช่วงนี้นะครับ ผมก็คือถึง 15 มกราคมนี้นะครับ นะ ซึ่งจริงๆจะมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยให้เลือกนะครับ นะ ของผมเลือกอันนี้ <coughs> นี่อันนี้ นะครับ แล้วจะมีอันอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นoriginal pure milk นะครับผมหรือว่าชาไทยหรือว่าโกโก้หรือว่ากาแฟหรือว่าคาราเมลหรือว่ามัทฉะนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมมีให้เลือกเยอะมากมายนี่เป็นการเขาเรียกว่าอะไร พูดกันคร่าวๆนะครับ แต่จริงๆครับผมต้องการจะกินนี้เป็นหลักเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดถูกไหม แค่ ถึงช่วงนี้เท่านั้น นะครับ ช้ากว่านี้ไม่ได้ครับ ช้ากว่านี้ไม่ได้ช้ากว่านี้ผมก็อดกินสิ <laughs> ใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะ ขอแกะหลอดก่อน <laughs> แกะไม่ได้ทีเดียวเมื่อกี้ผมกระชากไปกระชากมาดึงไม่ออกสักที ได้แล้วครับโอเค ขอโทษจะไม่ต้องรอนาน นะครับนี่ครับด้านนี้ครับจะเป็นลาย นะเป็นขวดอย่างนี้นะครับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ Miruku ภาษาญี่ปุ่นนะก็คือ milk นั่นเองนะครับผมก็คือนม นะครับแปลว่านมนั่นเองแล้วโลโก้ของแท้ของร้านนี้ต้องมีรูปผู้หญิงด้วยนะครับรูปเด็กผู้หญิงนะคอซองอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมเคยเจอที่สาขาเจพาร์คศรีราชา นะครับผมแต่ว่าเสียดายว่าตอนนี้อาจจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ได้งั้นเพราะฉะนั้นผมลองกินเลยดีกว่านะครับ ใช่ เกริ่นมาเยอะแล้วนะครับเมื่อไหร่จะกินสักทีถูกไหม ยังดึงไม่ออก <laughs> ปั่นหรือเปล่ามันเลยยากหน่อย นะ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยต้องเปิดอีกรอบหนึ่งมันติดนะ ถึงมันสไตล์ปั่นเอาง่ายๆนะครับเลย ต้องใช้ความพยายามเยอะมากหน่อยเพราะว่าถึงต้องเอาหลอดใหญ่ครับเพราะว่าจะมีอีกไซส์หนึ่งอันนี้จะเป็นหลอดเล็ก รูจะไม่ใหญ่เท่าของหลอดสีแดงนี่เนาะ นะครับ ดีครับสดชื่นดีครับ สดชื่นดี นะครับผมต้องมาลองครับ แก้วละ85 บาทเฉพาะช่วงโปรโมชั่นช่วงครึ่งเดือนนี้เท่านั้นนะครับมกราคม2567จริงๆมันมีแต่เดือนที่แล้วแล้วแหละ นะครับแต่ว่าผมแบบเพิ่งจะได้มีโอกาสมาพูดคุยหรือว่า พูดถึงเครื่องดื่มของทางร้านนี้เนาะ นะครับซึ่งผมเล็งไว้นานแล้วแล้วได้เป็นโอกาสอันดี นะครับ ช่วยโปรโมทให้เลยแล้วกัน นะครับ ผมขอดื่มก่อนถ้า คุณถ้าให้ต้องรอให้มันหมดแก้วนี่ผมว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมงนึง น่าจะนานเกินไป นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปิดรายการเลยแล้วกันนะนี่ครับอร่อยล้ำเส้นล้ำแน่ๆล้ำเข้ามาที่เส้นพื้นที่ของทางร้านแล้วมานั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับผมกับร้าน Miruku นะครับผม นะครับ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้อร่อยล้ำเส้นขอลาไปก่อนสวัสดีครับ